อู้ลองเบิ่งอู้ตาย อันนี้คือลวกเด้ออันนี้นะลวกเขียดเด้อท่านผู้ชมเอ้ยใส่หม้อเลยบัดนี้นะเทลงไปอ้าเป็นแต่แซ่บขนาดเลยท่านผู้ชมพูนะแม่ไข่ทั้งนั้นเลยเนาะนะบ่าวเนาะอ้าเป็นแต่แซ่บขนาดเลยได้เนาะกินเป็นโตเลยนี่ท่านผู้ชมเอ้ยเห็นบ่ปวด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 สัตว์อุ้ยเป็นอ้วนลวกกระดักกระดอป้าดเป็นแต่แซ่บกว่านี้นะ
อร่อยป๊อก
โอ้คักขนาดเลยนะสาวอ่อนซอนเด้ขอบคุณหลายๆระวังฮ้อนเด้อ <laughs> โอเคค่ะแม่สบายดีอีโบ Channel เด้อมื้อนี้โบจะมาต้มเขียดอีโมแม่ไข่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเด้อสิให้น้าสาวน้าบ่าวเพิ่นต้มสู่กิน ส่วนว่าสิเป็นจังไดนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลย Let's go สบายดี พี่น้องป้องปายเมื่อสุคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้แล้วก็อยู่ไกลบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทย พี่น้องจ้าอีโบ Channel เด้อมื้อนี้โบไปได้เขียดมาพูนะมีแต่เขียดแม่ไข่ท่านผู้ชมเอ้ยเป็นแต่แซ่บขนาดนี้เห็นบ่ตัวบ้าใหญ่ๆพูนะเขียดแม่ไข่ทั้งนั้นเลยเห็นไหมมีแต่เขียดแม่ไข่ทั้งนั้นเลยสิให้น้าสาวเพิ่นต้มสู่กินนี่ ต้มเขียดแม่ไข่เนาะแซ่บๆเป็นบ่นี่นะขนาดเอามาไว้มันยังไข่ออกแล้วมันนะอุ้ยสะอ่อนขนาดเลยอย่าลืมไปติดตามรับชมเด้อตอนที่ว่าเพิ่นต้มพุ่นน่ะป้าเขียดแม่ไข่นะสะอ่อนเอาแท้เอาว่านะเขียดตัวบักใหญ่ๆเห็นบ่งามแท้งามมาพุ่นนะพุ่นนะเนอะต้มใส่ใบมะขามอ่อนๆใส่มะขามต้มใส่ใบมะขามแซ่บๆรสท่านผู้ชมเอ้ยนี่สะอ่อนขนาดเลยเขียดแม่ไข่งามขนาดนี้ไหมนะตอนน้ำอินว่าสิให้อันน้าสาวต้มสุกินให้น้าบ่าวต้มมาสองมือได้ดูสองมือ <laughs> เพิ่นเขินสิมีใบหมักติ้วเนาะใบติ้วเนาะอันนี้เนาะสิมาต้มใส่เขียดเนาะเขียดงามแท้งามว่าท่านผู้ชมเอ้ยเนาะเสียดายซื้อมาหน่อย แล้วก็สิมีอันอหย่างก็อันนี้เนาะอันผักขะแยงเนาะต้มใส่อหย่างก็นะบ่าว
ต้มใส่ใบมะขาม
ต้มใส่ใบมะขาม <laughs> ใบมะขามเอาไปใส่แล้วว่ะ
ใส่แล้ว
อันนี้แม่นพี่ชังอันนี้ คือพอใส่ให้มันหมดเลย
ยามันส้ม
ยามันส้มโพดว่ะคักเนาะ <laughs> เบิ่งมาเบิ่งหม้ออัน ต้มใบมะขามเด้อท่านผู้ชมอันนี้หม้อแก๊สเนาะหม้อใหญ่เติบเด้อแซ่บๆนัวๆรสมื้อนี้นะต้มเขียด ต้มเขียดแม่ไข่ อันนี้หัวสิงค่ายบ่ <laughs> คักเนาะแล้วมาสีทาอายบ่เขินบ่ <laughs> อันนี้พ่อบ้านบ่เป็นพ่อบ้านบ้านเดี๋ยวเจ้า
บ่บอก
บ่บอก <laughs> เราเขิน เราเขินนะเปล่าเราเขิน อันนี้ไปใส่หม้อป่ะบัดนี้
ใส่หม้อแล้ว
<laughs>
โอ้คนละ
อู้มืออาชีพขนาดเลยท่านผู้ชมโบมาท่าแขกโบต้องเว้าภาษาท่าแขกเด้อมืออาชีพเลย <laughs> อีพูดอ่ะทำอีกนี่สิลวกก่อนแมันบ่ลวกเขียดก่อนบ่นะบ่าว
จะมาจะมาเปลี่ยนให้อัน
อาดอ่อนซอน
ขั้นตอนที่สองเราลวกเราล้างแล้วจัง
เออเอาน้ำจังซี่บ่ไปลวกเลยนะ
บ่แล้วน้ำลวกต่างหากนี่น้ำต้มเลย
เอออันนี้น้ำต้มบ่โอเคแล้วจะมาเจอกันเด้อท่านผู้ชมตอนนี้ก็สิใส่ปลาแดกเนาะอันนี้เนาะอันนี้นะน้าบ่าวสีทาอุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะน้าบ่าวเนาะไปเอาเขียดอันนี้ละแม่นนั่นต้มไว้ท่าเขียดเนาะท่านผู้ชมต้มไว้ท่าเขียดไปลวกเขียดมาแล้วก็มาต้มใส่นี่แซ่บแบบนั้นนะอันนี้ละแม่นเฮือนนะบ่าวโบเนาะอันนี้เนาะจะมีที่ผลิตน้ำแข็งเองเนาะสองนิ้วหน่อย <laughs> ฮิวเมืองนาเขียดนะงามได้งามว่าไข่มือละไข่ออกมือละงามกระโดกระเดียน้อยโพดโบซื้อมาน้อยโพดอู้ลองเบิ่งอู้ตายอันนี้คือลวกเด้ออันนี้นะลวกเขียดเด้อท่านผู้ชมเอ้ยอย่าดราม่าโบเด้อมันคือวิถีชีวิตการทำมาหากันอยู่การกินของคนลาวท่านผู้ชมเอ้ยเอาเมือกมันออกมันบ่นะบ่าวเอาเมือกมันออกอันนี้นะแล้วก็ไปล้างเนาะไปล้างเอาอย่างมันออกบ่แบบนี้
ล้างให้มันสะอาดแล้ว
ไปล้างเอาอย่างมันออกแล้วจังไปใส่หม้อเนาะแบบนั้นเนาะอู้สะอ่อนเท่เลยนะ ไข่เนาะ แม่ท่านผู้ชม อ่อนซอนขนาด เดี๋ยวให้น้าบ่าวเพิ่นล้างก่อนแล้วเราจังไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะท่านผู้ชม ให้น้าบ่าวอันสีทาเพิ่น <laughs> เพิ่นล้างเพิ่นอยากเขินน้าบ่าวสีทาเพิ่นก็เขินคักขนาด โอเคแล้วจังมาเบิ่งตอนต่อไปหลังจากที่ลวกแล้วแล้วก็ไปล้างน้ำเนาะน้าบ่าวเนาะก็ได้ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมเอ้ยอู้เป็นแต่แซ่บบัดนี้มาใส่หม้อเลยบ่บัดนี้นะ
ใส่หม้อ
ใส่หม้อเลยบัดนี้นะเทลงไป อ้าเป็นแต่แซ่บขนาดเลยท่านผู้ชม พูนะแม่ไข่ทั้งนั้นเลยเนาะนะบ่าวเนาะ อู้มานี่เอาสิจับให้อันนี้นะ
แล้วล่ะแล้ว
เอา <laughs> เพิ่นเขินนะบ่าวเขาก็ได้เนาะ <laughs> หอมขนาดเลยน้ำมันนั่นน่ะน้ำต้มเขียดเนาะ เอาฝาหม้อมาปิดละวะ อยู่ใส่ฝาหม้อน่ะนะบ่าว <laughs> อยู่ทางเดินฝาหม้อก็ได้ น้าสาวนี่ก็บ่มาซะนะ <laughs> ยิ้ว ซอกฝาหม้อบ่เห็นท่านผู้ชม ซอกฝาหม้อบ่เห็น บุญน่ะเป็นตาแซ่บขนาดเลยบุญน่ะ สะอ่อนขนาด เขียดแม่ไข่ปิดฝา บ่แม่น <laughs> ฝาหม้อกับพิษฝาแม่ อันเนี่ยก็ บาวสีทาแม่ ฝาหม้อกับพิษฝา พิษฝา มาแม่กินเบียร์น้ำเดียว
เดี๋ยวบ่ได้
ตำจอกนะบ่าว สิไปเซยแล้วบัดนี้น่ะ มาเด้อมือแรงเด้อ ฮะ พ่อบ้าเอ็นตำจอกแน่
จนเมื่อยข้าอีกอ่ะ
เชียส เอาเชียส มาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมบัดนี้น่ะว่า ต้มเขียดเฮาสิเป็นจังใดฮ้อนได้นะสาว เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งต้มเขียดเฮามาเบิ่งนะสาวก่อน <laughs> สาวันเด้อนี่เด้อแต่เบิ่งดูนะสาวเป็นแนวใดฮ้อนได้ อู้ หอมขนาดเลย อู้หอมขนาดเลยบอบอแกล้งเราให้เราอันฮ้อนๆอยู่อย่างสั้นแหละ <laughs> ให้เราฮ้อนๆอยู่อย่างสั้นแหละ <laughs> อ้าเป็นตาแซ่บขนาดเลยได้เนาะ กินเป็นโตเลยนี่ท่านผู้ชมเอ้ยเห็นบ่ ปวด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 สัตว์ คักสุดใจเลยเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย จะหน่อยจะมาพอกัน ต้มเขียดแม่ไข่ คักสุดใจ ตอนนี้ก็ได้เวลาตักแล้วท่านผู้ชมเอ้ยผู้น่ะอุ้ยเป็นอ้วนรั่วกระดักกระดออ้วนรั่วบ่แม่นอย่างใดนะอันผู้ตักนี่อ้วนรั่วหลาย
โอ้ยร้อนนักโคตรเลยนะสิ
กบแม่ไข่อ่อนซ้อนเนาะ
เกียดเกียด
เราเครียด
ยังยังขนาดเลย
หอมเนาะหอมผักขะแยงขนาดเลย เดี๋ยวมึงได้ซิซูมให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนเด้อป๊าดเป็นตาแซ่บปนี้นะ
อร่อยต้อง
พี่มาพี่ มาพี่อ่อนซ้อนเนาะอู้คักขนาดเลยนะสาวอ่อนซ้อนเด้กินเป็นโตเป็นโตเลยเนาะ
มันจะตัวลงแล้วกัดมันจะตัวอาปากกัน
เอ้ยคุณน่ะ
ได้แล้วนี่
ยังทายอีกก่อนแม่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอ่ะได้แล้วบัดนี้นะขอบคุณหลายๆระวังฮ้อนเด้อ <laughs> โอเคค่ะแม่ป๊าดกระปูก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่นะมาเด้อมากินเบียร์ลาวน้ำโบเด้ออีสะอ่อนขนาดคุณน่ะแม่ไข่นะป๊าดไข่เต็มท้องเลยท่านผู้ชมเอ้ยคุณน่ะสะอ่อนขนาดเลยไข่เต็มท้องเลยโอเคท่านผู้ชมถ้ามามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อโบฮักเพื่อนๆหมดทุกคนเด้อขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบอย่าป้าไป มาบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบาย ขอบใจหลายๆเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเด้อบ๊ายบาย Love you everyone all the guys see you next video next live บ๊ายบายอืมบ๊ายบายเด้อ โบก็ต้องขอขอบใจท่านผู้ชมทุกทุกคนทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของโบตั้งแต่ต้นจนจบเนาะกะตอนนี้กะรู้สึกว่ากินหมดแล้วเนาะอันต้มเขียดอันแม่ไข่เนาะแซ่บแท้แซ่บว่านะสาวกะแล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อที่ว่าโบเว้าไปก็คือโบเมาเนาะกับน้าสาวจังใดก็คือเก่าโบฮักเพื่อนๆเมื่อทุกคนเด้อเพื่อนๆเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย